ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและมีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอมีโอกาสนะครับที่เข้ามานั่งทักทายนั่งพูดคุยกันนะครับนั่งสนทนากันเกี่ยวกับแฟนคลับนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เขา กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านชมนะครับนะเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับที่ผมได้จัดทำเอาไว้ นะเมื่อท่านชมแล้วเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเมื่อชมแล้วนะครับนะ เห็นว่าติดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ กดมาที่เบอร์นะครับ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 ได้ทุกๆวันนะครับต้องบอกว่าในทุกคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะ ยกเว้นอยู่คำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตก็คือบอกนะครับนะแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับได้เรียนเอาไว้ได้แจ้งเอาไว้นะครับนะก็จะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีเมื่อผมตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ในอันนี้ก็ พยายามจะเขาเรียกว่านะครับ เรียนเอาไว้นะครับนะเรียนเอาไว้แทบทุกคลิปทุกวิดีโอนะ จริงๆผมอยากจะตอบทุกๆท่านนั่นแหละนะครับไม่ใช่ไม่อยากตอบนะแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับตามที่ได้ เรียนเอาไว้นะ นะครับนะ วิธีนะครับนะถ้าเกิดไม่ถามนะครับนะบางท่านก็ถามผมเข้ามาว่าจะให้ทราบได้ยังไงนะครับอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วนี่แหละครับก็เหตุผลที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะ เขาเรียกว่านะครับนะอยากจะให้ท่านเข้าไป ค่อยๆศึกษานะค่อยๆเข้าไปเรียนรู้ นะครับทางช่องทาง YouTube นี่แหละนะครับนะ นอกจากเป็น YouTube ของผมแล้วผมก็ยังเห็นมีหลายๆท่านและก็มีหลายๆครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านได้เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอเอาไว้นะครับนะก็ที่สำคัญนั้น จากที่ผมดูแล้วผมก็เห็นมีนะครับหลายๆคลิปที่มีแนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลและมีดหมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทางที่ดีแล้วก็พยายาม เป็นผู้ที่ คัดสรรนะครับเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกว่ากันง่ายนะ ก็หมายความว่านะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานนะจึงมีคำกล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาแต่สิ่งดีดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับก็ การเรียนรู้การศึกษานะครับที่ดีนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกวาดนะครับนะ เอาไปทั้งหมดนะสิ่งไหนคำไหนที่มันเป็นขยะคำไหนที่มันพูดไปแล้วนะครับมันผิดไปพังไปแม้กระทั่งคำพูดของผมเองก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะครับนะจงเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้น นะก็เหมือนกับมีดแต่ละเล่มนะครับนะที่ผมได้นำมาก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดกรอง นะผ่านการคัดเลือกมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะครับนะ ไม่ใช่ว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นมีดเราต้องไป เหมาหมดไปเช่าหมดอันนั้นก็คือไม่ใช่นะครับนะเพราะนั้นก็ต้องมองสิ่งที่ดีที่สุด <coughs> ว่ากันง่ายนะครับนะ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับที่อยากจะมีไว้นะครับในครอบครองเนี่ยก็อยากจะมีสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละนะก็ไม่ต่างกันนะ ก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นการดูนะครับการดูเนี่ยก็คนจะได้ของดีหรือไม่ดีนี่ก็ การดูเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเวลาท่านไป อยากจะคิดว่าจะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ อย่าเอาความอยากนำหน้านะครับจงเอาความรู้นำหน้านะครับนะ เอาความรู้แต่ที่สำคัญผมเชื่อว่าทุกท่านพอมีจริตนะครับนะทุกท่านนั่นแหละนะครับนะคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยก็มีเซนส์มีจริตด้วยกันทุกคนนะ ก็ คนที่จะได้ของดีนี่ก็มักจะเขาเรียกว่าคนที่ใช่ดีกว่าคนที่ใช่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขามองไม่เห็นนะ เวลาท่านอยากจะ ได้มีดหมอไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างที่ผมได้บอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปปรึกษาคนผิดคนก็หมายความว่าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึก คนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมาอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นตกที่นั่งลำบากนะครับอาจจะสูญเสียโอกาสได้ประมาณนี้นะครับนะ อาจจะสูญเสียโอกาสได้นะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ ก็ เพราะนั้นถ้าเรา อยากจะ <coughs> มีสิ่งดีๆมีไว้ในครอบครองก็อย่าไปฝากความหวังอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นเขาจะเห็นเหมือนเราจะคิดเหมือนเราจะทำเหมือนเรานะ เพราะว่ามันต่างมุมมองอยู่แล้วนะครับนะต่อให้เป็นเซียนแม้กระทั่งตัวผมเองนี่นะครับนะ บางทีมันอาจจะมองไม่ตรงกับท่านนะ นะครับอาจจะมองไม่ตรงกับท่านนะ ก็ต้องเรียนตรงๆว่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะเห็นเหมือนกันไปสมดเป็นอันว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามองว่าใช่แล้วครับนั่นแหละคือเนื้อคู่เรานะ ถ้าเรามองว่าใช่แล้วถือว่าจบแล้วนะครับนะ ถ้าไปปรึกษาคนหลายคนมากเรื่องมากราวอะไรประมาณนี้เพราะว่าทำไมถึงเรียกว่ามากเรื่องนะครับก็มองไม่เหมือนกันนั่นแหละนะ มีทัศนคติหรือมีมุมมองต่างกันนะครับนะก็มองตรงไหนอย่างไรก็เชื่อครับเห็นไม่เหมือนกันแน่นอนนะบางทีเราบอกว่าสวยเขาบอกไม่สวยบางทีเราบอกว่าดีเขาบอกไม่ดีนะอย่างนี้เป็นต้นเป็นอันว่าถ้าเรามองว่าใช่ ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะครับตัดสินใจตูมบูชากลับบ้านนะครับนะนี่ที่สำคัญเรามีความภาคภูมิใจเรามีความเชื่อมีความรักความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะอันนี้ก็ ฝากไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ นี่โอเคนะครับก็พอ พูดถึงตรงนี้เราก็มาดูกันนะครับนะมีดเล่มนี้นิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับนะนี่เป็นมีดนะ เขาเรียกว่าเป็นมีดบ้านๆนะครับเป็นมีดบ้านๆนะเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางของ หลวงพ่อเดิมนะครับนะแต่เป็นช่วงยุคต้นนะที่สำคัญนั้นเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เป็นแหมเชือกนะครับ เป็นแหมเชือกนะ ทำไมนะครับนะ มีดยุคต้นๆนี่ก็จะเป็นแหมลักษณะอย่างนี้นะครับนะเป็นแหมลักษณะอย่างนี้นะเป็นมีดยุคกลางแต่ช่วงรอยต่อของมีดยุคต้นนะครับจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ที่สำคัญนั้นเป็นศิลปะของ ช่างสอนนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้นะครับ ดูรายละเอียดนะดูรายละเอียดนะเรื่องผิวไม้นะ ผิวไม้ก็ท่านลองดูนะครับนะมีดยุคโบราณก็จะ ออกลักษณะอย่างนี้นะครับมีออกลักษณะอย่างนี้นะ ไม้เนื้อหยาบ นะครับนะไม้เนื้อหยาบนี่นะความเก่าเหมือนกับ มีปวกแทะนะมาประมาณนี้นะครับนะ ดูแล้วจะเป็นนะครับเป็นไม้เหมือนกับเป็นไม้ มะขามนะเป็นไม้แก่นมะขามประมาณนี้ นะครับนะมีดยุคต้นๆเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะ นี่นะครับส่วน กันก็จะเป็น ทองเหลืองนะครับนะผสมกับเงินนี่นะ แต่ยิ่งเก็บนานนะครับยิ่งมีความเงานะ เงาวับจับตานะครับนะ ตรงกันนี้จะถูกเขาเรียกว่านะครับ สัมผัสบ่อยนะสัมผัสบ่อย นี่นะก็ นี่นะครับนะ แต่ดูด้ามเหมือนจะเป็นไม้คูนนะ จะเป็นไม้คูนนี่นะครับที่มีรอยผุพอสมควรอยู่นะแต่เป็นคราบไคลหุ้มอยู่นะครับ นะเอาละนะครับก็เนี่ยพอดูนะครับนะภายในตัวนี้จะเป็นตอกลายน่องสิงนะ ตอกลายน่องสิงนะครับแต่เป็นสิงกับหัว ลายแบบนี้ก็มักจะไม่ค่อยได้เจอไม่เจอกันสักเท่าไหร่นะครับเป็นลายที่หายากนะ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะปกติน่องสิงธรรมดาแต่นี้เป็นน่องสิงกับหัวนะครับ นะเป็นลายที่เรียกว่าหาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็ นี่นะ เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะ ก็ผมก็จะเขาเรียกว่านะครับถ้าอยู่กับผมแล้วก็จะ รักษาความเดิมๆเอาไว้นะครับนะ มาแบบไหนอยู่แบบนั้นแหละว่ากันง่ายนะ นะครับก็เมื่อกี้ดูในส่วนของภายนอกของฝักนะพอเราดึงออกมาก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะ ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลนะมีรอยผุก่อนเป็นเรื่องธรรมดานะ ก็เนื่องจากว่า ผ่านการเวลานะครับการใช้งานมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะนี่ก็นะครับผมพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับยันนู่นแหละครับนะสุดปลายของฝักเนี่ยนะ นะครับดูกันแล้วก็ดูแบบจะๆนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ ดูให้ฉะฉานไปนะครับ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของนะ ในส่วนของฝักเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของเนื้อในนะครับนะเนื้อในของ ผิวของเหล็กนี่นะ นะครับนะ ในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับแต่ละคลิปวิดีโอนั้นนะครับผมจะไม่ได้เน้นให้ท่านดูในส่วนของเต็มฝักเต็มใบเต็มด้ามสักเท่าไหร่นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะผมก็มีภาพถ่าย นะ เต็มใบเต็มฝักเต็มด้ามก็คือให้ท่านได้ชมอยู่แต่เพียงแต่ท่านนั้นนะครับก็ add ไลน์นะ add ไลน์ผมเข้ามา <coughs> นะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะ add ไลน์เข้ามานะครับก็ผมก็จะส่งภาพนะครับนิ่งภาพที่ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับนะไปให้ท่านได้รับชมนะ เราจะ ไม่มีหวงนะครับเราจะไม่มีหวงกันนะ อยากชมแบบไหนเราก็ยินดีที่จะส่งภาพไปให้ท่านได้รับชมนะ เพียงแต่ท่านนั้นก็คือ add ไลน์ผมเข้ามานะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะก็แค่นี้เองก็ได้รับชมภาพสวยๆกันได้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ หรือก็เป็นเบอร์ไลน์ของผมก็เป็นเบอร์โทรนั่นแหละนะครับนะเบอร์ 0863291496 ที่ผมได้เรียนไปนะ เพียงท่านพิมพ์จริงๆก็เด้งขึ้นไปแล้วนะครับนะก็เด้งขึ้นไปแล้วนะเพราะผมใช้ ไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวนะ นะครับนะนั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับลองมาวิเคราะห์ดูนะครับนะนี่ผมพยายามวางนิ่งๆนะครับนะหลักๆในการเข้ามาทำคลิปทำวิดีโอต้องการให้รับชมด้วยสายตาของท่านเองก่อนนะ คือผมเองจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะไปพูดเองเออเองนะ ชงเองกินเองมันไม่ดีนะครับนะผู้ที่จะบอกว่าใช่นั้นก็คือท่านผู้ชมนะไม่ใช่ผมนะ ผมนี่ก็คือพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับนะแต่พูดไปแล้วของไม่ใช่มันจะไปมีประโยชน์อะไรนะ ก็เรียนไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ คนที่จะตัดสินคนที่จะบอกว่าใช่นั้นก็คือท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับไม่ใช่ผมหรอกนะ แต่จริงๆแล้วมีดแต่เล่มนะครับก็เป็นล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ แต่พอมาทำคลิปนะครับหรือว่าขึ้นหน้าจอแล้วนี่ก็ท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับก็คงจะไปห้าม ในเรื่องของมุมมองหรือในเรื่องของทัศนคติของแต่ละท่านก็คือไม่ได้นะครับก็เรื่องต่างการมองมันเป็นมองต่างมุมอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นคิดเหมือนเรา ให้คนอื่นนั้นเห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราทำเหมือนเรานะครับนะ ความคิดย่อมมีการแตกต่างนะครับนะกันอยู่เป็นเรื่องปกติอันนี้คือบนโลกใบนี้ต้องเข้าใจธรรมชาตินะ แต่ถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับนะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันอันนั้นแหละก็คือผิดปกตินะครับไม่ปกติแล้วนะ แต่ถ้าเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรต่างๆนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับนะโลกใบนี้เป็นแบบนั้นจริงๆนะ นะครับนะ นี่นะครับเป็นลายเขาเรียกว่า น่องสิงกับหัวนะครับน่องสิงกับหัวเรียกว่าเป็นลายที่หาได้ยากนะครับ ลายนี้ก็คล้ายๆจะเป็นคล้ายๆลายจากนารายณ์หรือ มีด พระขันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็คือจะสร้างมาจำนวนน้อยผลิตมาน้อยว่ากันง่ายนะ ก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับเพื่อให้ได้เห็นให้ได้เข้าใจกันนะ ท่านลองสังเกตดูนะครับในเรื่องของร่องรอยการตอกเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะ จริงๆมันไม่ใช่สนิมนะครับนะอันนี้เวลามองมีดนะด้วยตาเปล่านะเวลาเห็นมีด ตัวจริงแล้วนะครับผิวจะสวยนะผิวมีดจะสวยแต่ที่ท่านเห็นอยู่ที่เป็นคราบไคลนี่ก็ ผมพยายามจะซูมกล้องนะครับนะซูมกล้องให้ท่านเห็นแบบ คือ คราบไคลที่ฝังอยู่นะครับนะเป็น ฝังลึกอะที่ฝังลึกนะครับนะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเหมือนกับมีดธรรมดานี่แหละนะครับนะก็เรียกว่าเป็นแทบจะมองไม่เห็นสนิมเลยนะ แต่เวลาเราทำวิดีโอเนี่ยเราต้องการให้ ท่านเห็นความเป็นจริงนะ นะครับให้ท่านเห็นความเป็นจริงเมื่อเห็นแล้วนี่นะครับนะ ท่านเห็นแล้วท่านมีข้อสงสัยนะครับตรงไหนอย่างไรก็นั่นแหละครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่ เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 ก็โทรเข้ามาได้นะครับนะก็ ในทุกๆคำถามครับนะ Nakarin มีดหมอนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ แต่ยกเว้นคำถามเดียวนะครับคำตอบเดียวก็ขออนุญาตเอาไว้นะครับนะอย่างที่ได้เรียนเอาไว้ในเบื้องต้นหรือว่าในแทบทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ แค่นั้นแหละนะครับก็จะไม่ถามแต่นอกนั้นก็คือ นะครับนะ ถามเข้ามาได้หมดนะครับนะแต่ผมจะตอบเฉพาะใน สมบัติของผมนะครับนะในคลิปของผมเท่านั้นเป็นคลิปของท่านอื่นแม้กระทั่งของตัวท่านเองนะ บางท่านก็ถามผมก็มาว่าอาจารย์ Nakarin ก็ช่วยดูหน่อยครับอันนี้เป็นมีดผมเองนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะครับก็ไม่ปลอดภัยก็เนื่องจากว่ามีดของท่านก็จะมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะ นะครับนะเพราะนั้นผมเองก็ไม่อยากที่จะต้องไปละเมิดนะครับหรือไม่ต้องไปที่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ ของมีดท่านอื่นนะก็อย่างที่เคยเรียนไว้นะครับเมื่อทำอะไรแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็ไม่ควรจะทำนะ นะครับนะ ก็เรียนอย่างนี้นะครับจริงๆนะตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะตอบให้กับทุกท่านนั่นแหละนะครับนะตอบไปแล้วมันก็ อย่างที่เรียนท่านไปนะมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่สำคัญนั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ ถามเข้ามานั่นแหละนะครับอันนี้ก็เรียนเอาไว้นะครับเรียนเอาไว้นะ นี่นะครับนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแต่ก็เป็นช่วงต้นๆของศิลปะช่างสอนนะ เป็นช่วงต้นๆของช่างสอน นะครับ นี่ก็ผมพยายามจะ โฟกัสนะครับให้ท่านดูผิวนะครับดูผิวของ มีดแต่ละเล่มนะครับนะก็อยากให้ท่านได้มาช่วย พินิจพิจารณานะครับนะพินิจพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงจาก เขาเรียกว่า ความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นจริงของ มีดแต่ละเล่มนะครับนะ จริงๆเวลาท่านไหนอยากจะชมภาพเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็มฝักเต็มใบเต็มด้ามอะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านก็ add ไลน์เข้ามานะ add ไลน์เข้ามานะครับก็ ผมก็ได้ความยินดีนะก็ที่จะส่งนะครับนะภาพ นิ่งๆที่ผมได้ถ่ายเอาไว้มีทุกเล่มนะครับมีทุกเล่มนะขออย่างเดียวก็ให้ add ไลน์แล้วขอชมเข้ามา ก็ได้ความยินดีที่จะส่งไปท่านได้รับชมนะครับนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับนะนี่ก็นะครับนะงดงามครับมีดนี้งดงามมากนะ เป็นมีดนะครับเป็นมีดพกพาเฉพาะใบอย่างเดียวอยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่นี่9นิ้วประมาณนี้นะครับนะ ส่วนกันของมีดนะส่วนกันของมีดก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับไม่แพ้กว่าที่อื่นนะก็เนื่องจากว่ามันเป็น สถานที่รองรับมวลสารสำคัญทั้งหมดนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ แผ่นตะกรุดต่างๆนะก็จะได้รวบรวมและบรรจุลงไปนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะ นี่นะครับก็จะปิดด้วยคั่งนี่นะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับปิดด้วยคั่งนะ เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของด้ามนะครับมาดูในส่วนของด้ามนะ ด้ามเนี่ยผมก็ดูแล้วนะครับก็จะเป็นไม้ดูเหมือนกับเป็นไม้ ไม้คูนนะครับเป็นไม้คูนนะ นี่ก็ให้ท่านได้รับชมให้ท่านนี่นะครับ นี่ก็เรียกว่านะครับเดิมๆนะสภาพเดิมๆเก่านะครับนะมีเต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ ดูเป็นไม้ คูนนะครับนะเป็นไม้คูนนี่ก็ นะเห็นชัดเจนนะครับนะเห็นชัดเจนนี่ก็เป็นลาย นะเส้น ใหญ่ก็คือหยาบๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 ได้นะครับโทรเข้ามาสนทนาโทรเข้ามาพูดคุยกันโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับได้ทุกๆวันนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมด 22 กับ 55 วินาทีนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆหรือแม้กระทั่งท่านเก่าๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับนะ เมื่อชมแล้วนะครับมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับหรือว่าอยากจะ มีคำคอมเมนต์ต่างๆก็ได้ความยินดีท่านก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพและเสียงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะเมื่อชมแล้ว ก็ช่วยกันติชมนะครับช่วยกันติชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วเห็นตรงไหนดูดีมีประโยชน์นะครับนะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญช่วยกันเข้ามาเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนก็คือเขาเรียกว่า คู่กับโลกใบนี้เลยนะครับนะตราบนานชั่วนานนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราไม่มาช่วยกันนะครับนะ ทนุบำรุงนะครับเกี่ยวกับสิ่งเขาเรียกว่าสมบัตินะครับนะ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เอาไว้นี่ก็จะอาจจะทำให้เลือนลางเสื่อมหายไปนะประมาณนี้นะครับนะ เพราะนั้นคนรุ่นหลังเขาก็อยากจะ ผมว่านะครับถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ มันต้องคู่กับโลกใบนี้ตลอดนะครับนะไม่ควรจะต้องให้เลือนหายจางไปว่ากันง่ายนะครับต้องมาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับนะ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับให้อยู่กับโลกใบนี้นะครับนะ ตราบนานเท่าที่จะนานนะครับนะ และข้อที่สำคัญอย่าลืมนะครับก็ท่านไหนที่ดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยนะเอาไว้เพียง คนเดียวเด็ดขาดนะครับนะก็ให้โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม นั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ